ขอตั้งเป้านะในปี 2021 นี้นะครับรายได้ของเรานะจะต้องมีให้ได้500 ล้านนะครับเรายังเหลืออีก7เดือนนะหลังจากที่มิถุนายนนี้เปิดนะครับถ้าเกิด500คนในวันนี้ นะครับ500คนในวันนี้เนี่ยนะครับเราสำเร็จแล้วก็ เรามีอุดมการณ์นะแล้วเราตั้งเป้าหมายชัดเจนแล้วเราก็ทำซ้ำๆไปด้วยกันเนี่ย นะครับผมเชื่อว่ารายได้แตะแสนนะครับหรือว่าครึ่งล้านเนี่ยในวันนี้ทุกคนจะเห็นแน่นอนนะครับในปลายปีนี้เพราะว่าเป้าหมายปีนี้ของเราจะอยู่ที่500ล้านนะครับเงิน500ล้านนี้จะถูกกระจายไปให้กับทุกๆคนนะครับแน่นอนว่าส่วนหนึ่งจะต้องไปให้เจ้าของสินค้าเขาด้วยนะไม่งั้นเดี๋ยวคู่ค้าของเราว่าแย่เลยเราเอาเงินเขามาให้ทุกคนหมดไม่ได้นะครับ แต่ว่าค่าการตลาดจะไม่ไปไหนนะครับค่าการตลาดจะไม่ออกสู่ต่างประเทศ นะครับจะถูกส่งต่อไปให้ทุกๆคนที่เข้ามาร่วมสำเร็จไปกับเราณวัน